สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2นะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้าตัว Mitsubishi Mirage นะครับวันนี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาวันนี้นะครับอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการติดตามถ้าท่านใดไม่สะดวกทาง YouTube นะครับให้เข้าไปในเพจ Facebook นะครับชื่อรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับเข้าไปกดไลค์ตรงนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับเป็น Mitsubishi Mirage ปี 2012 หรือว่าปี 2555 นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 Eco Car นะครับสำหรับท่านใดที่หารถใช้งานราคาเบาๆนะครับ Eco Car สุดประหยัดนะครับตัวนี้ผมแนะนำครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ได้ Airbag และระบบเบรก ABS นะครับสภาพรถผมจะขายสภาพนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาชมว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับรถริ้วรอยนะครับจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับจะเป็นสะเก็ดหินบ้างนะครับก็รอยมีตำหนินะครับลูกค้าจิ้มหน้ามันนิดนึงนะครับไม่ถึงคานนะครับไม่ถึงฝากระโปรงนะครับไม่ถือว่าชนหนักเป็นการเบียดเสียดธรรมดานะครับส่วนยางนะครับล้อลูกค้าใส่มาแล้วนะครับเดิมเขานะครับน่าจะเป็นขอบล้อกระทะนะครับตัวนี้เป็นขอบ15นะครับยางปี 2018 ทั้งชุดนะครับยังพอใช้งานได้ประมาณ1ปีถึง2ปีนะครับ ภาษีตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจัดการต่อให้นะครับเดี๋ยวจัดการต่อให้นะครับถึง65นะครับ65ตุลาถึงปีหน้าเลยนะครับมาดูริ้วรอยนะครับริ้วรอยนี่ครับ ริ้วรอยนะครับรถสีดำนะครับริ้วรอยจะค่อนข้างเห็นชัดถ้าเป็นสีอื่นอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ผมจะขายสภาพนี้ก่อนนะครับนี่ครับให้ดูริ้วรอยพวกนี้นะครับ จะมีริ้วรอยพวกนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นคราบน้ำนะครับอันนี้เฉยๆนะครับแล้วก็ด้านล่างลูกค้าเบียดนิดหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับแต่เม็ดอาร์คช่วงท้ายพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับรถคันนี้ไม่เคยทำสีนะครับมีแค่เคยเก็บสีตกแต่งตามความใช้งานของเจ้าของรถก็คือเป็นผู้ชายนะครับแกก็ทำแค่กันชนหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในตัวนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆเลยนะครับวันนี้เพิ่งได้รถมารับรถเข้ามานะครับก็หัวค่ำนะครับผมไม่มีคลิปลงนานแล้วนะครับก็เอามาลงนะครับ อันนี้ได้แอร์แบ็กนะครับคนขับนะครับเกียร์มันธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับมีเครื่องเล่นเป็น CD นะครับแล้วก็มี USB ที่ลูกค้าติดตั้งมานะครับด้านล่างนะครับแล้วก็เป็นตัวนะครับที่จุดบุหรี่แล้วก็ที่ชาร์จนะครับตรงนั้นนะครับมาดูความเดิมนะครับคันนี้ให้ดูความเดิมก่อน นะครับเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับ นี่ครับ ไม่มีชนไม่คว่ำนะครับอีกอย่างนะครับ ก็คือไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้รถมือเดียว เป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับเขาพนักงานบริษัทนะครับก็ขี่วิ่งทำงานนะครับวันละไม่กี่กิโลนะครับแต่ว่า ใช้ทุกวันนะครับมาดูในเรื่องเอกสารนะครับ คันนี้นะครับปี 55 นะครับปี 2012 นะครับเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับ3สูบนะครับตัวนี้ประหยัดแน่นอนไม่เคยติดแก๊สนะครับ นะครับปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับคันนี้รอเล่มอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 15-20 วันนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ รอก็คือผมวันนี้ผมไปปิดแล้วนะครับเหลือแค่ ผมไปต่อภาษีแล้วก็ยื่นชุดโอนนะครับ นี่ครับ พวกนี้บางๆนะครับชิ้นนี้มีเล็กๆน้อยๆครับมันขูดขีดเล็กๆน้อยๆเฉยปัดเงาหายนะครับชิ้นนี้มาดูนะครับ มาดูด้านหลังนะครับไม่ทำความสะอาดใดๆนะครับเราต้องเอาไปฟอกไปทำความสะอาดไปฟอกเอานะพวกนี้ต้องถอดซักนะครับสำหรับมิราจนะครับภายในมันจะค่อนข้างนะครับเปื้อนนะครับ นี่นะครับ มาดูนะความเดิมนะครับ ให้เดิมมากนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเลย นี่ครับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ มาดูนะครับตำหนินะครับตำหนิอีกอย่างหนึ่งนะพวกนี้นะครับกันชนหลังนะครับตีรวมๆนะครับก็เกือบทั้งคันนะครับตีรวมเกือบทั้งคันแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับริ้วรอยจริงๆเจ้าของเขายังใช้งานก็ยังดูสวยอยู่นะครับยังมีเสน่ห์อยู่ไม่ถือว่าเป็นบุบหนักหรือว่าชนหนักหรือว่าอะไรนะครับ มาดูความเดิมนะครับ เม็ดอาร์คด้านท้ายนะครับ เห็นไหมครับรถเดิมๆหมดนะครับคันนี้น็อตนะครับไม่มีขยับนะฝาท้ายก็ไม่มีขยับนะครับ นี่นะครับน็อต เดิมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักนะครับ มีขูดขีดเป็นริ้วรอยเฉยๆนะครับรถคันนี้เขาใช้งานอยู่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ มาดูในส่วนห้องยางอะไหล่นะครับ ห้องยางอะไหล่แผ่นไม้ตัวนี้นะครับน่าจะโดนน้ำนะครับวางของวางอะไรก็ชำรุดไปแล้วนะครับไปทำใหม่ได้นะครับ ยางอะไหล่นะครับไม่เคยลงพื้นนะครับไม่มีรอยเจาะติดแก๊สนะครับไม่มีรอยเจาะติดจอดแก๊สนะครับเป็นหลุมยางอะไหล่เดิมๆเลยไม่มีชนไม่มีบุบเข้ามานะครับ โอเคนะครับเบาะนะครับตัวนี้ก็สามารถพับได้นะครับพับนะครับ พับได้นะครับ ได้แล้วหน้าประมาณนี้นะครับไม่ถือว่าเรียบเลยนะครับอาจจะไม่เหมือนแจ๊สนะครับจะมีตัวเดียวคือแจ๊สนะครับที่พับแล้วเรียบได้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีเลยสำหรับรถเก๋ง โอเคครับทีนี้นะครับ เราจะอ้อมมาดูฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้สีพวกนี้ยังโอเคนะครับสียังเดิมปัดเงาหายนะครับมีริ้วรอยตรงนี้นะครับริ้วรอยจะเยอะนิดหนึ่งสีดำจะค่อนข้างเห็นชัดนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับมีชนไหมนะครับ มาดูนะครับ เห็นเม็ดอาร์คไหมครับเดิมๆ พวกนี้เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่คว่ำแน่นอนนะครับ ห่วงหายห่วงได้เลยนะครับคันนี้ไม่มีชนไม่มีติดแก๊สนะครับ มาดูฝั่งคนขับบ้างนะครับ นี่ครับฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยยังสวยงามนะครับ เป็นแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กลูกคนลูกหนึ่งของคนขับนะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับ ส่วนไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ เห็นไหมครับ คันนี้อยู่ที่ 203,000 กว่าโลนะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับกลางๆนะครับส่วนนะครับพวกนี้ก็มีไฟตัดหมอกนะครับมีไฟตัดหมอกมีปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาได้แล้วก็พับกระจกมองข้างได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนห้องเครื่องนะครับ
เอาแต่4 โมงครึ่งได้มื้ออื่น
มาดูในห้องเครื่องนะครับ ให้ดูแบบสดๆเลยนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับรถนะครับไม่มีนะครับไม่เยิ้มนะครับไม่มีคราบน้ำมันนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับจะเป็นสภาพอย่างนี้เดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับถ้ารถยังไม่ไปนะครับผมจะลงขายใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่งั้นนะครับถ้ายังไม่จบนะครับก็จะ เอาไปเก็บสีนะครับ ตัวนี้ได้ ABS นะครับนี่ครับปั๊ม ABS นะครับซุ้มซอกเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่ขยับเลยฝากระโปรงพวกนี้เดิมๆหมดเลยนะครับเพจพวกนี้ยังอยู่นะครับอยู่เดิมๆกันความร้อนอยู่นะครับ เดิมหมดนะครับนี่ครับน็อตไม่มีขยับนะครับแก้ม น็อตซุ้มซอกเดิมนะครับทีนี้เราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับว่า เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ อันนี้เป็นเสียงแอร์ทำงานนะครับพวกนี้จะ มีการสั่นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าพวก นิสสันมาร์ชอยู่นะครับเครื่องตัวนี้ถือว่าค่อนข้าง balance ได้ดีนะครับอัตราเร่งดีด้วยนะครับวิ่งดีประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ มาดูนะครับดูกำลังอัดนะครับ ให้ดูกำลังอัดนะครับ ทีนี้นะครับเราดูในเรื่องของหม้อน้ำนะครับ ถ้าเรานะครับไม่ชำนาญนะครับอย่าเปิดนะครับให้รอนะครับ เปิดแง้มนิดนึงให้แรงดันออกนะครับเพราะว่าเราวิ่งมานะครับรถเก๋งนะครับความร้อนจะค่อนข้างสูงนะครับให้ดูนะครับ น้ำนะครับไม่มีดันนะครับไม่มีฟองอากาศนะครับ นี่จะดิ้นตามเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับข้อทอดข้อต่อมาหากันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่หารถอีโคคาร์ใช้งานราคาเบาๆประหยัดประหยัดนะครับไว้รับลูกนะครับไว้ไปทำงานนะครับคันนี้รถปี 2012 นะครับเปิดราคาอยู่เพียง 120,000 นะครับ 9,000 129,000 บาทคือสภาพนี้นะครับเราไปฟอกทำความสะอาดนะครับผมจะล้างให้เพียงภายนอกแล้วก็ห้องเครื่องนะครับดูดฝุ่นเฉยๆนะครับ สภาพนี้เลย 129,000 บาทนะครับสนใจนะครับก็โทรมาที่เบอร์ 098 นะครับ2744279 ที่เบอร์ 098 นะครับ2744279 ส่วน ID Line ของผมก็คือ 094 นะครับ4754441 นะครับ แล้วใครอยากนะครับอยากมาดูตัวจริงคันนี้นะครับมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับมาลองขับนะครับ